ใส่ไปในปากจระเข้นะครับ
เข้าไปครับ
นี่นะทำการจัดการให้อ้าปากก่อนกว้างๆก่อนนะ
เที่ยวลงแล้วที่จะจับแล้ว อ้าลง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  เออ อ้าลง นับจาก นะ แล้วรอก่อนนะ
ให้หมอทำผมให้เรียบร้อยครับเพราะว่าฉากนี้เป็นฉากที่อันตรายครับและเป็นฉากที่หวาดเสียวด้วยนะ
นอนนิ่งๆนอนเฉยๆอ้าปากค้างไว้
นี่นะก็ค่อยๆครับ นำหัวนะใส่ไปในปากจระเข้กันแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับใส่ไม่ใส่ปากโบกมือ bye bye
ขอบคุณขอบคุณ ครับจระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีอารมณ์นะครับแปรปรวนได้ง่าย นะครับและมีความสามารถอยู่บนบกนะครับได้ยาวนานถึงครึ่งปี โดยที่ไม่มีน้ำนะครับและเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบอากาศหนาวเย็นจะตื่นตกใจง่ายนะครับฟ้าร้องแมคโครเครื่องบินนะครับไม่มีไม่ได้เลยจระเข้จะตกใจนะครับตอนนี้เดี๋ยวหมอเอาเข้าก่อน
หัวหมูอยู่เพิ่มหมอ นี่แหละครับยังอยู่บริเวณการขอเสียงปรบมือแซงครับ นี่แหละครับการฝากไว้เป็นหลักนะครับ สำหรับจระเข้นะครับสนใจนะจะให้เป็นองค์เป็นอะไรกับนักแสดงของเราได้ครับก็สามารถเลี้ยงบ้านได้เลย5 ถึง 10นะครับ ที่3วงได้ครับแล้วก็โยนเข้าปากจระเข้ก็ได้ครับถ้าไม่เข้าปากก็ให้โดนตัวก็ถือว่าโชคดีเช่นกันเลยนะครับ
ครับแบงก์ก็ได้ครับ
เป็นเหรียญโยนเข้าปากจระเข้ครับเป็นแบงค์ปล่อยลงน้ำได้เลยครับ
ครับ เข้าปากเลยครับ แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวคุณหมอก็เดินไปเก็บนะครับคุณหมอกำลังวางใส่ปากจระเข้นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับเป็นเหรียญโยนเข้าปากจระเข้ได้ครับถ้าไม่เข้าปากก็ให้โดนตัวก็ถือว่าโชคดีเช่นกันเลยครับหรือว่าจะเป็นแบงค์ครับปล่อยลงน้ำได้เลยครับเปียกน้ำไม่เป็นไรครับ คุณหมอกำลังใส่ปากจระเข้เลยนะครับคิดสิ่งไหนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จเลยนะครับกับท่านที่ทำมาค้าขายนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเลยนะครับ เป็นแบงค์ปล่อยลงน้ำได้เลยครับเปียกน้ำไม่เป็นไรครับคุณหมอกำลังวางใส่ปากจระเข้อยู่นะครับเป็นเหรียญที่โยนเข้าปากจระเข้ก็ได้ครับถ้าไม่เข้าปากก็ให้โดนตัวก็ถือว่าโชคดีเช่นกันเลยนะครับ
น้องโยนตัวนี้แล้วมันก็จะกระเด็นใส่ น้องกะ
เป็นไงครับดูส่งมาได้นะครับเป็น